นี่คือบ้านสไตล์ญี่ปุ่นที่ตั้งอยู่ในจุดที่มีวิวทิวทัศน์สวยงาม ซึ่งจุดเด่นของบ้านหลังนี้คือการที่มันมีต้นซากุระทั้งหมดสองต้นตั้งอยู่ข้างๆแบบนี้ ด้านในบ้านนั้นก็มีกาน้ำชาอยู่ด้านใน ซึ่งเป็นบ้านแบบโบราณ ส่วนด้านหน้าบ้านก็จะเห็นเป็นภูเขาไฟฟูจิตั้งเด่นเป็นสง่า พอมองลงไปด้านล่างก็จะเห็นเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่มหึมา ซึ่งไม่รู้ว่ามันไปสิ้นสุดตรงไหน และถ้าหากว่าคุณมองไปไกลๆ คุณจะเห็นสิ่งนั้น นั่นคือ นั่นคือ อ้าว มันไปไม่ได้นี่หว่า เอาล่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเกม House Builder อีกแล้วนะฮะ ในคลิปนี้นะครับเรากลับมาอีกครั้งกับเกมนี้ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาทำการสร้างบ้านญี่ปุ่นกันนะครับ เหมือนกับที่เกริ่นไว้ในตอนต้นคลิป เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากว่าจะสร้างให้เห็นเหมือนตอนต้นได้เนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการหรือกรรมวิธีใดๆกันบ้าง เอาละ อย่างแรกเลยนะครับ ตรงนี้เขาให้เราทำการหยิบเจ้าตัวก้อนหินมานะครับ แล้วก็เอามาวางแบบนี้ อ่า ต่อไปก็จะเป็นก้อนที่สอง แล้วก็ตามด้วย ก้อนที่สามนะครับ แล้วก็วางไปทั้งหมดอีกหกก้อนนะครับ รวมตรงนี้ก็เป็นเก้าก้อนนั่นเองนะครับ ทั้งหมดคือเก้าก้อนที่เราต้องใส่เข้าไป เอาล่ะ หลังจากวางหินเสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปนั้นก็คือการ หยิบเจ้าตัวท่อนไม้ตรงนี้มาเอามาใส่แบบนี้ ซึ่งเราก็จะได้เป็นไม้เอามาวางบนหินนะครับ ซึ่งไม้ตรงนี้จะเป็นไม้ที่มีการตัดมาอย่างดีแล้วนะครับ แล้วก็มีการเจาะรูไว้บริเวณตรงนี้ด้วย ซึ่งคาดว่ารูตรงนี้ก็จะเอาไว้ใช้ในการ ยัดชิ้นส่วนเข้าไป เพื่อเป็นการล็อกไม่ให้บ้านมัน เสียหายให้มันต่อติดกันนะครับ เปรียบเสมือนกับการตอกตะปูนั่นแหละนะ เราก็ทำการใส่ไม้เข้าไปนะครับ ปึ๊บ จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนถัดไปนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเดินไปตรงบริเวณนี้ เพื่อไปเอาไม้นะครับ ไปทำอะไรก็ไม่รู้กับของวิเศษบางอย่าง แล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งเราก็จะหยิบไม้มานะครับ และนี่แหละครับคือของวิเศษที่ผมบอก ท่านผู้ชมดูให้ดี วางปุ๊บ เปลี่ยนสภาพปั๊บ พอเราได้ไม้มาเราก็เอามาใส่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ให้มันครบนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็เอามาวางกับของวิเศษอีกครั้งหนึ่งอ่า เราก็ใส่ไปเลย อ่า จากนั้นนะครับเกมก็จะให้เราทำการประกอบ อ่า แล้วก็นี่ไงที่ผมบอกก็คือเอาไม้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้นะครับ เปรียบเสมือนกับการเป็นตะปูเอาไว้ยึดบ้านให้มันติดต่อกันนะครับ มันจะได้ไม่หลุดนะฮะ เอาละขั้นตอนต่อไปนั้นก็คือการที่เราจะต้องทำการ เอ่อทำเป็นเขาเรียกว่าคานหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจขออภัยถ้าเกิดว่าพูดผิด ก็คือจะต้องทำการเสริมความแข็งแรงของบ้านด้วยการเพิ่มคานเข้าไป ซึ่งเราก็จะใช้ไม้ตรงนี้ นะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่า เราจะไม้ตรงนี้ไปใส่นะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ อ่า ใส่ ใส่เลย โอเค อ่า เรียบร้อยครับ ต่อไปก็คือการที่เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมขออนุญาตคิดแป๊บ โอ้ นี่ไงท่านผู้ชม มันคือตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของบันไดทางขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะมีเจ้าตัวของอุปกรณ์นะครับที่เขาตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือบอกเลยว่าการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายดายนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยทำทุกอย่างมาให้เราหมดแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการวัดนะครับ เป็นการวัดไม้ใช่ไหมแล้วก็มาตัด อ่าทำเป็นขั้นบันไดนะฮะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องหาตัดเอาก็ได้นะครับ เราหยิบไม้ตรงนี้ได้เลยนี่ใส่ใส่อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าโกงนะครับ <laughs> แบบนี้ คือเกมเขาให้เราตัดแต่ว่าผมหยิบใส่เลยแบบนี้ครับนี่แล้วก็ใส่ใส่ใส่เป็นไม้กระดานนะครับ วางไปเป็นพื้นบ้าน เราก็จะทำการวางไม้กระดานไปนะครับ เท่าที่ดูมาเนี่ยรู้สึกเหมือนจะยังไม่มีการตอกตะปูเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าบ้านมันจะแข็งแรงหรือเปล่านะครับ จริงๆในเรื่องจริงเนี่ยอาจจะต้องมีการตอกตะปูด้วยนะครับ แต่ว่าในเกมเขาไม่ได้ทำมานะครับ อาจจะแบบว่าลดความละเอียดลงหรือเปล่านะครับ ให้มันเล่นไม่ยากเกินไปอะไรอย่างนี้นะครับ ในชีวิตจริงผมคิดว่ามันก็อาจจะต้องมีตอกตะปูบ้างแหละ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ตอกเนี่ยมันมันจะอยู่จริงๆเหรอแค่เอามาวางอย่างเงี้ยเนาะเอาละขั้นตอนต่อไปก็คือไอ้ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อที่ที่เอาไว้ในการจุดไฟในบ้านนะครับ ในต้นกิฟเห็นไหมตรงนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้วางเอาไว้แขวนกาน้ำชาหรือว่าเป็นหม้อต้มอะไรอย่างนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะก่อไฟได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่เหมือนเคยเห็นในพวกตามการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ เห็นเขาทำกันก็คือไอ้เจ้านี่ขนมาครับ โอเค ใส่แล้วก็ทำการประกอบนะครับประกอบอ่ามันจะเป็นหลุมนะครับ หลุมไว้จุดไฟอะไรประมาณนั้น เอาละอันสุดท้ายใส่เข้าไป โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำเป็นเสาตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องใช้ไม้อันเล็กๆพวกนี้นะครับ เอาไปใส่ ใส่ ใส่ครับ ใส่สิ เออ โอเค ต่อไปก็เป็นไม้อันยาวๆ ซึ่ง อ่า น่าจะเป็นอันนี้นะครับ โอเค ฟึบ อ่า เจ๋ง อ้าว ยังไม่จบเหรอ ยังไม่จบ อันนี้อีกอัน โอเค เยี่ยม ต่อไปก็จะเป็นไม้ตรงนี้ ซึ่งไม้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นไม้กระดานจำพวกนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูซิ เอาไม่ได้แฮะ ถ้างั้นก็ไม่ใช่นะครับ หรืออาจจะเป็นอ่าอันนี้หรือเปล่า ใส่ครับ โอเค ถูกต้อง โอเค โอเค ขั้นตอนต่อไปก็คือเสานะครับ ซึ่งการทำเสานี้จะต้องใช้ไม้ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็แข็งแรง เพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ไม้ตรงนี้นะครับ หยิบมาทั้งหมด เอ่อ สี่อันพอ เพราะเราต้องใช้แค่สี่ต้น เราเอามาวางตรงนี้ครับ ในของวิเศษครับ แล้วมันก็จะได้เป็นเสานั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการขึ้นรูป นี่ อย่างเจ๋งครับ ถึงแม้มันจะดูเว่อร์ๆ แต่ว่ามันก็เจ๋งนะครับ เพราะว่าไออันเหลืองๆตรงนี้มันคือของวิเศษนั่นเอง แม่เจ๋งเป้ง เมื่อเราได้เสาครบทั้งหมดสี่เสา เราก็จะเอามันมาใส่ ใส่ โอเค อ้าว มันหายไปไหนเสาหนึ่ง อ๋อ อยู่นู่น โอเค ใส่ครับ จากนั้นก็เป็นการประกอบ อ่า ประกอบครับ แล้วก็ตอกไม้เข้าไป เพิ่มความแข็งแรง โดยไม่ได้ใช้ตะปู ขั้นตอนต่อไปนั้นจะเป็นการทำเป็น โครงสร้างให้มันเป็นห้องนะครับ ก็ตรงนี้อาจจะต้องใช้ไม้ชนิดไหนเอ่ยนะ อ๋อ ไอ้ ไอ้วงกลมๆนี่มันมายังไงเอ่ย เราใส่ได้เลยเหรอ ไม่ได้สิ เอาเฮ้ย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  ไอ้วงกลมๆหายไปไหน เฮ้ย อ้าว เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ผมกระโดดทีเดียวแม่งเหาะหายไปในอวกาศเลย เอาล่ะไม่เป็นไร ในเมื่อไอ้กลมๆมันหายไปแล้วก็ช่วยไม่ได้ ตอนนี้หน้าที่ของเราคือการเอาไม้พวกนี้ไปใส่ซะก่อน โอเคครับ ใส่เข้าไปครับ โอเคนะครับ เอาล่ะ กระบวนการตรงนี้ผมอาจจะต้องมีการดัดแปลงหรือว่าเปลี่ยนแปลงวิธีการนิดหน่อย เนื่องจากว่าตอนนี้ไม้ของเราได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อย ไอ้ที่เกลื่อนๆเมื่อกี้ผมใส่ไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้คือไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะหยิบเลื่อยขึ้นมา แล้วก็เอามาเลื่อยไม้ อ้าวเฮ้ย เฮ้ย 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 ไม้มันล่องหนได้ยังไง เฮ้ย บ้าน่ะ ไม้มันล่องหนอย่างนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ไอ้ไม้บ้าเอ้ย ผมจะทำการผ่าครึ่งครับ แล้วก็จากนั้นก็ตัดครึ่งอีกครึ่งหนึ่ง โอเค ครึ่งของครึ่ง แล้วก็เอาอันนี้มา โอเคครับ เอามาใส่ตรงนี้ มาใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ เอ๊ะ ทำไมใส่ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมันละกัน อ้าว ตอนนี้ไม้หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม สรุปคือตอนนี้เราอาจจะต้องซื้อของเพิ่มนะครับ ก็มันมีช็อปอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์เพิ่มได้ก็จะเป็นไม้ตรงนี้หนึ่งอัน เราก็ซื้อมานะครับ เราจะซื้อมาทั้งหมด ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบ อันนะครับ ไม้ ยี่สิบ อัน ขอเรียกเป็นอันแล้วกัน แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นไออันกลมๆอันนี้นะครับ หนึ่งอัน เพราะว่าเราทำหายไปนะครับ มันลอยหายไปในอวกาศ หรือไม่มันก็อาจจะล่องหนอยู่ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้จะมีลุงคนหนึ่งครับ เอาของมาส่ง ผมขอตั้งชื่อเขาว่าลุงโอเค เพราะว่าทุกครั้งที่เขามาตรงนี้เขาจะพูดคำว่า โอเค สวัสดีครับลุง สบายดีหรือเปล่า แหม นั่งมาชิลเหลือเกิน เอาล่ะผมขอรับของไปแล้วนะ ของของแกน่ะ ฉันขอรับไปละ ตรงนี้เราจะทำการขนของขึ้นไปนะครับ เรียกได้ว่าต้องถือกันไปด้วยมือเปล่าแบบนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เอ้า อ๋อ ตกใจ นึกว่ามันจะหาย <laughs> นึกว่ามันจะหาย แต่ว่ามันใส่เข้าไปแล้ว โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวอยู่เหมือนกัน ดีนะมันไม่หาย ถ้าหายเนี่ยเมื่อกี้ผมร้องเลย ต่อไปก็จะให้เราทำไม้ตรงนี้ใส่ไม่ได้เนาะ แสดงว่าอาจจะต้องมีการเอาไปแปรรูปกับของวิเศษตรงนี้ อ่า ถูกต้องครับ นี่เราจะแปรรูปไม้นะครับ ให้เป็นไม้ที่มีข้อต่อแบบนี้ แม่ มันเป็นของวิเศษจริงๆนั่นแหละ <laughs> คือในชีวิตจริงเนี่ย มันคงไม่มีของบ้าอะไรที่อยู่ๆเอาไปวางแล้วมันจะแปรรูปแบบนี้โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย คือแบบมัน มัน มันเกินความจริงไปหน่อยนะอันนี้ เอาล่ะ เมื่อเราได้ครบหมดทั้งหมด สี่ อันใช่ไหม เราก็เอามันมาใส่นะครับ โอเค เอามันไม่ได้ใช้สี่นี่มันใช้ มัน มันใช้มากกว่าสี่ มันใช้หก เรา เราทำมาแค่สี่ อ้าว เอาล่ะ ผมเอามาใส่เพิ่มอีก สอง อันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ ยัง เราต้องทำการประกอบมันก่อน แหม ขั้นตอนการประกอบนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะฟินนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ดูเสียเวลา <laughs> นะฮะ แต่ว่ามันก็ฟินนะที่ว่า เห็นไหม ข้อต่อทุกอย่างนะครับ มันจะเข้ากันได้หมดเลยแบบนี้ โอ้โห ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำเหมือนเดิมนะครับ เอาไม้ตรงนี้ไปใส่ของวิเศษ อาจจะต้องใช้ทั้งหมด น่าจะสี่อัน เพราะฉะนั้นผมจะทำไว้ก่อน สี่ อัน หนึ่ง สอง โอ้ มันหยิบมาห้าเลย ใส่เข้าไป แล้วก็เรียบร้อย ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เลื่อนใส่เข้าไป โอ้ เรียบร้อย เอาล่ะ ลำดับต่อไปนะครับ เราก็จะเอาไม้ตรงนี้นะครับ ไปใส่ของวิเศษนะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นไม้ที่มีรูปร่างหน้าตาประหลาดประหลาดแบบนี้ ซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเราจะเอามันไปใส่เฟิร์บเข้าให้ จากนั้นก็ประกอบเหมือนเดิม โอเค แหมตรงนี้รู้สึกว่ามันเดินไม่ถึง เราอาจจะต้องใช้บันไดนะครับ เราจะยกบันไดขึ้นมาตรงนี้ เพื่อความสะดวกสบายในการก่อสร้าง โอเคครับ ใส่ครับ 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 โอเค แล้วมันก็จะเลื่อย มันจะเลื่อยไม้ให้เรา ซึ่งไม้ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ส่วนเกินที่เราใส่มาเกิน เกินขนาดของมัน เราสามารถลงมาเก็บไม้ตรงนี้เอาไปใช้ต่อได้นะครับ ซึ่งไม้ตรงนี้ก็อาจจะเอามาประกอบไม่ได้แฮะ รู้สึกว่าจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ช่างมันไปแล้วก็เอาไม้ตรงนี้ไปเก็บ เพราะว่าของมันแพงนะครับ ในส่วนของ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นส่วนของหลังคาแล้วล่ะตอนนี้ เราจะต้องใช้ไม้ตรงนี้นะครับ รูปร่างมันคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งมันก็ถูกต้องแล้วแหละนะครับ เพราะว่าผมเคยเล่นไปแล้วครั้งหนึ่ง นี่เราจะมันใส่เข้าไปแบบนี้ จึ๊บ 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 โอเค จบครับ อ่า เรียบร้อย ต่อไปก็ เอ่อ เป็นไม้ เอ่อ อันนั้นนะ เราต้องเอาอันนั้นที่มันมาร์คฟ้าๆ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็น เอ่ อตรงนี้เหรอ ตรงนี้ก็ใช้ได้เหรอ เอางั้นก็แจ่มเลยครับ แล้วก็มันไปใช้เลยแล้วกัน เพราะผมขี้เกียจหยิบ <laughs> ไม่ใช่อะไร เรียกได้ว่าเป็นความขี้เกียจนะครับ นี่ ใส่ ใส่ โอเค เสร็จ อ้าวไม่เสร็จ เราต้องประกอบอีก ประกอบ ประกอบครับ แล้วก็ตอกไม้ อันนี้เป็นไม้หกเหลี่ยมนะ ปกติเป็นสี่เหลี่ยม จึ๊บ จึ๊บ ปึ๊บปั๊บ จึ๊บจับ ปั๊บปะเฮ้ย อ้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอ แหม โอ้โห ขั้นตอนนี้มัน มันจะละเอียดไปไหนวะเนี่ย เอาละต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ไม้ตรงนั้นใช้ไม้อันไหนเอ่ย โอเค อันนี้ได้นะ เราจะเอาไม้มาใส่แบบนี้ อ่า แล้วมันก็ต้องเลื่อย ต้องเลื่อยทิ้งด้วยนะ รู้สึกมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการใส่ไม้ตรงนี้เข้าไปนะครับ ใส่ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ โอเคครับ ใส่ครับ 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 ใส่ได้ครับเด้อ ใส่เข้าไปครับ จบครับ อ่า แจ่มแมว ต่อไปก็ เอ่อ ทำเป็นไม้แบบไหนว่า แบบนั้น โอเค ปึ๊บ อันนี้เนาะ ใส่ครับ ตามขั้นตอนตามวิธีนั้น ต้องมีการใส่เสมอ ขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะละเอียดและซับซ้อน จึ๊บ โอเค เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็ เอ่อ ใช้ไม้ เป็นไม้อันเล็กๆอย่างนั้นนะ โอเค เอาไม้นี้มา มา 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 แล้วก็ทำการ เนี่ยผมจะบอกว่าเราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ ดูนะ ฟึบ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  โอ้โห ซูเปอร์ฮีโร่ โคตรสุดยอดนะครับ superhuman นะฮะ คือแบบเป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่แบบว่าไม้หมดอีกแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ผมประสบปัญหานะครับ คือเราไม่สามารถที่จะทำหลังคาได้ เนื่องจากว่ามันใส่วัสดุอุปกรณ์เข้าไปไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่พอเมื่อกี้ผมกดตัว Z ไป มันก็ชี้ไปที่ตรงนั้นทันที ซึ่งตรงนั้นก็คือกองไม้ที่เป็นกองไม้แบบแบนราบนะครับ ผมคาดว่าไอ้นี่แหละใช้ได้แน่นอน แล้วก็จะบอกว่าตรงนี้เราสามารถกระโดดขึ้นไปแบบนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอดของมนุษยชาติจริงๆ พลังขนาดนี้ ต่อไปก็เป็นการทำอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน ข้างบนนี้เขามี เอ่อ ให้เราทำการปูหลังคา โอเค ตรงนี้เราจะต้องซื้อของมาใส่นะครับ ซึ่งของตรงนั้นมันก็จะอยู่ในช็อป ของชนิดนั้นนะครับ จะเป็น เอ่อ ในส่วนของหลังคานะครับ ก็คือน่าจะเป็นไอแผ่นนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยลองเล่นมาแล้วนะครับ มันน่าจะเป็นแผ่นนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด โอเค ลุงมาส่งแล้ว โอเค ลุงโอเค ผมก็โอเค เอาละ หยิบมา แล้วก็ทำการกระโดดแบบซูเปอร์ฮีโร่ ฟุบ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  อื้อหือ โคตรสุดยอด โอเคครับ ใส่ไปทั้งหมดเรียบร้อย ต่อไปก็ยังไงต่อเอ่ย เอายังไม่หมดนี่หว่า ยังเหลืออีกหน่อยนึง โอเค ต่อไปก็อีกด้านหนึ่งอ่า หมดพอดีครับ ไม้หมดตอนนี้ เราก็ต้องซื้อเพิ่ม เราก็ซื้อเพิ่มอีกนะครับ แล้วเราก็จะได้เจอลุงที่ชื่อว่าลุงโอเค ดูซิว่าลุงเขาจะโอเคไหม โอเค คุณลุงโอเค ผมก็โอเค เอาละลุง ของของลุงนะ่ะ ผมขอแล้วกันนะ แล้วก็กระโดดแบบซูเปอร์ฮีโร่อีกครั้ง ฟึบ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 โอ้โห แล้วก็ใส่ครับป้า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 บ จึ๊บเข้าให้ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ๋อ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้โห เฮ้ย แสดงว่าเราอาจจะต้องซื้อของมาอีกชุดหนึ่งนะครับ โอ้โห ลุงโอเคบอก ไอ้หนู เอ็งเดินเรือ คือลุงเดินเรือมาเหนื่อยเนี่ย เอ็งช่วยสั่งทีด้วยได้ไหมนะ คือลุงเดินเรือมาหลายรอบแล้ว ลุงเหนื่อยแล้ว นะ ใส่ไปเลยครับ ใส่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 อีกด้านหนึ่งใส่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 โอเค เยี่ยม อ่า อันนี้ใส่ไม่ได้ โอเค สรุปคือของเราใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราจะต้องซื้อเอ่ออย่างอื่นอีกนะครับ ซึ่งสิ่งนั้นก็คงจะเป็นอ่าไอแผ่นนี้นะครับ อ่า ถามว่าทำไมผมถึงรู้นะครับ เหตุผลง่ายๆครับ คือผมเคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่ง ปับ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  แล้วก็ตรงนี้ครับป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 ับ แล้วก็ตรงนี้ครับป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 ับอ๋อ เอ้ยอ้าวล่วง เออรู้สึกว่าข้างบนนี้จะต้องใส่ด้วยนะฮะ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ ปึ๊บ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  เยี่ยมนะครับ เยี่ยมยอดกระเทียมดอง ต่อไปก็ข้างบนนั้นเหมือนจะมีอะไรให้ใส่ ซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นอ่าเหมือนเป็นช่องลมนะ ตรงตรงแถบนู้นก็มีนะครับอีกแถบหนึ่งนะครับ ซึ่งของอยู่นู่นนะครับ โอเคเขาชี้ตรงนู้นเราก็ เราจะไปเอาตรงนู้น ฟืบ หยิบมา แล้วก็กระโดดกลับขึ้นไป ปึ๊บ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 อือหือ <laughs> คือแบบว่า โคตรยอดมนุษย์ เอาละขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้คือเขามีเครื่องหมายชี้ไปตรงนั้น เราก็จะโดดลงไป นี่ตัวละครเราร้องเอื้อเลยเมื่อกี้นะครับ ไม่รู้ว่าเจ็บหรืออะไรนะครับ เอ้ยว่าแต่ ลุง เฮ้ยทำไมลุงมานั่งอยู่ตรงนี้ ไม่สิจริงๆแล้ว ความลับก็คือลุงมีสองคนนะครับ คุณเห็นลุงตรงนั้นไหม นั่นแหละครับเขาคือฝาแฝดกันเป็นพ่อค้าที่ สัญจรอยู่แถวนี้ เอามาใส่นะครับตรงนี้ปึ๊บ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 ใส่ไปให้หมดครับ ใส่ครับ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  เออผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับ คุณผู้ชมบางคนอาจจะมึนหัวนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยเล่นเกมนี้แล้วขยับไปมาแบบไวมาก ถ้าเกิดว่ามึนหัวต้องขออภัยด้วยนะ ซึ่ง ผมเนี่ย ผมก็มึนเหมือนกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเขาให้เรามาที่ตรงนี้นะครับเขาให้เราหยิบมีดนะครับ แล้วก็ทำการไป ตัดต้นไม้นะครับ แล้วก็หยิบกิ่งไม้มา หยิบมาได้ยังไงต่อจังหวะนี้ เอามาใส่ตรงนี้ จากนั้นก็ทำการ ทำอะไรตำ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  ตำตำตำแล้วก็เท เทใส่อะไรก็ไม่รู้ เป็นภาชนะชนิดหนึ่ง จากนั้นเราก็ทำการขยำขยำเป็นก้อนกลมๆสีขาวๆ แล้วก็เอาไปวางบนแม่พิมพ์ได้เป็นแผ่นเหลี่ยมๆ โอเค เอาล่ะตรงนี้มีมีดอยู่นะครับ แล้วก็มีกิ่งไม้จำนวนเล็กน้อยนะครับ เราหยิบมีดมาก่อน เอามีดมาตัดตรงนี้ อ่า ตัดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำการเก็บมานะครับ แล้วก็ มีด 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 ตัด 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 แล้วก็เก็บมา แล้วก็ โอเค แล้วก็ทำการตัด ตัด ตัด เอาล่ะ ตอนนี้เราก็ตัดมาได้เยอะพอสมควรนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ เอามันมาใส่นะครับ แล้วก็ตำ ตำ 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 ตามวิธีการ แล้วก็เทลงไปในภาชนะ เป็นสีขาวๆนะครับ ซึ่งอันตรงนี้นะครับผมคาดเดาว่ามันคงจะเป็นยางไม้ละมั้งนะครับ เป็นยางไม้นะ แล้วเราก็ปั้นไปก้อนกลมแล้วก็มาทำแบบนี้ โอเคครับ เราปั้นไปก้อนกลมก่อน ปึ๊บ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  เอาหมดแล้วไม่ได้ จากนั้นเราก็เอาไปใส่ครับ อ่า ใส่บนแม่พิมพ์ครับ ฟึบ เราจะได้แผ่นเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมๆนะครับ คล้ายๆกับเป็นผนังเบา เป็นยิปซัม เป็นอะไรงั้น โอเค หยิบมา จากนั้นก็ เอามันไปใส่นะครับ ปึ๊บ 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 อ๋อ เจ๋ง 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 ดูสวยขึ้นมาทันที ปึ๊บ ขั้นตอนต่อไป เราจะต้องดูนะครับว่าเขาให้เราทำอะไร โอ้ รู้สึกว่าจะไม่มีของที่สามารถใส่ได้ในบริเวณนี้ แสดงว่า เราอาจจะต้องซื้อนะครับ ซึ่งของที่จะต้องซื้อนะครับ คาดว่ามันจะต้องอยู่ในช็อปนะครับ เอ่อ น่าจะเป็น อันนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับ น่าจะเป็นอันนี้มากกว่านะผมคิดว่า เพราะอะไรทำไมผมถึงรู้ว่าเป็นอันนี้นะครับ ก็นี่ไง มันชี้อยู่ตรงนี้ไง ว่าต้องการไอ้นี่ทั้งหมด สิบสาม อัน ลุงมาแล้ว ลุงโอเค อ่า ลุงโอเค ผมก็โอเค ของของแกน่ะ ฉันขอแล้วกัน เอาเฮ้ย กระเป๋าเต็ม เดี๋ยวนะ เราอาจจะต้องทิ้งอะไรลงน้ำนะครับ เอาไม่ได้ว่ะ ทิ้งลงน้ำไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองทิ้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 ง อ่า ทิ้งรักลงแม่น้ำ เรียบร้อย จากนั้นก็เก็บมาครับ อ่า เป็นประตู เฮ้ย ว่าแต่ เดี๋ยวนะ มันต้องใช้ทั้งหมด สิบสาม อันไม่ใช่เหรอ แต่ว่าผม อ่า เอามันมาแค่ สิบ อัน เราอาจจะต้องซื้อเพิ่มอีก สาม อันนะลุง ลุง เอาให้ลุงลุงลุง เมื่อกี้ลุงยังอยู่ข้างหลังผมอยู่เลย แล้วลุง โอ้โห มาอย่างไวไปอย่างไว โอเค เฮ้ยลุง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  เฮ้ยลุงทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เอ้า ลุง เฮ้ยแผลลุงมันเป็นแผลวิเศษหรือไงวะ คือผมขึ้นไปแล้วผมไปกับลุงไม่ได้ หมายความว่ายังไง เอาละ ได้มาแล้วก็ใส่ไปเลยครับ อ่า ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นประตูนะครับ อ่า เป็นประตูนะครับ เป็น ช่องประตู ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ปึ๊บ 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 โอเค จบ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการทำแบบเดิมนะครับ คือการเอาไอ้แผ่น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 ยางไม้นะครับนี่มาใส่เป็นแผ่นยิปซัมมาเรียกว่าแผ่นยิปซัมแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนยิปซัมมากกว่าแผ่นยางนะฮะ แต่ตอนนี้มันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอากิ่งไม้ที่เราตัดมาเหลือๆมาเนี่ย เอามันมาใส่นะครับ แล้วก็ขยำขยำขยำ ตำตำตำก่อนไม่ใช่ขยำโอเคตำแล้วก็ทำการขยำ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 จากนั้นก็เอาไปใส่แม่พิมพ์โอ้ แล้วก็ใส่แม่พิมพ์โอเคครับเรียบร้อยได้มาทั้งหมดสิบกว่าแผ่นแล้วก็ไปใส่เลยครับ ใส่ครับเอาใส่สิใส่โอ้ใส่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  ใส่มันมีสีขาไม่เกี่ยวกันนั่นมันไก่เอ้ยนั่นมันเต่าอะไรเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเอ่อน่าจะเป็นพื้นนะครับ อ่าตรงนั้นนะครับสีฟ้าๆที่มันมาร์กมานะครับน่าจะเป็นเสื่อนะครับ ในญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกเสื่ออะไรเสื่อทาทามิป่ะเออเคยได้ยินอยู่เหมือนกันแต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะอ่ะวางไป วางวาง อ่าเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นหม้อต้มนะครับหม้อต้มน้ำหรือว่ากาน้ำก็ได้คล้ายๆกันแหละ อ่าหม้อต้มอยู่ตรงนี้หยิบมาครับ แล้วก็ เดินเอาไปใส่แบบโง่ๆอย่างนี้เลยอ่าแล้วก็ทำการเอาเชือกมาแขวนแบบนี้ครับ สิ้นสุดการรอคอย เสร็จสักกะทีสำหรับบ้านหลังนี้ เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่ ดูแล้วค่อนข้างที่จะโบราณโบราณนะครับเหมือนกับสมัยก่อนนะครับบ้านจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับบ้านญี่ปุ่นซึ่งบอกเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่คิดเลยว่าบ้านหลังนี้มันจะทำออกมาเป็นแบบนี้คือตอนแรกเนี่ยพอผมเห็นเกมมันบอกว่าเป็นด่าน Japan House นะครับผมก็คิดว่าเออจะเป็นบ้านแบบญี่ปุ่นหลังใหญ่ๆโตๆเหมือนแบบพระราชวังอะไรอย่างนี้แต่มันผิดคาดเลยนะฮะแต่ก็ถือว่าสวยอยู่แหละนะครับสำหรับบ้านหลังนี้โดยผมใช้เวลาสร้างไปทั้งหมดสามสิบเก้านาทีกับอีกยี่สิบเก้าวินาที เอาล่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างเจ้าบ้านหลังนี้นะครับสำหรับบ้านญี่ปุ่นของเรานะครับ แหมผมว่าบรรยากาศมันดีพอสมควรนะตรงนี้นะครับคือแบบว่าเราอาจจะแบบก่อไฟตรงนี้นะครับแล้วก็นั่งจิบชาอยู่เนี้ยปุ๊บจิบเสร็จปุ๊บเดินออกไปชมวิว โอ้โหภูเขาไฟฟูจิ แม่มันช่าง สุดยอดจริงๆด้านข้างนี้ก็มีต้นซากุระอยู่ทั้งหมดสองต้นสามต้น อ่าจริงๆมันไม่ใช่สองต้นนี่หว่าต้นคลิปผมพูดผิดขออภัยมันมีทั้งหมดสามต้น โอ้มันไม่ได้มีแค่สามเว้ยมันมีสี่แล้วเนี่ย อาจจะมีเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกขี้เกียจเดินไปดูนะครับเอาเป็นว่าใครอยากรู้ก็ซื้อเกมไปเล่นแล้วก็เดินไปดูเอาแล้วกันนะฮะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปนั่นเองนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนกับบ้านญี่ปุ่นหลังนี้หวังว่าคลิปนี้จะสนุกกันนะครับเอาล่ะ ไปละนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันอาจจะเป็นเกมนี้อีกหรืออาจจะเป็นเกมอะไรก็ได้แล้วค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันไปละเจอกัน